พ่อลูกปั่นโป
โอ้ยปั่นให้แหลกไปเลยป้า
อาจารย์ มาต่อกับร้านปั่นโปร้านที่2ของเราในวันนี้ครับผมแนะนำเลยร้านนี้เป็นร้านซีฟู้ดที่รสชาติอร่อยอร่อยมาก
ครับ ครับ
สดสดสดเลยแหละครับ
มากมากมากเลยใช่ไหม
ใช่แล้วครับชื่อร้านเขาชื่อว่า
โอเค
PP FARM ซีฟู้ดนะครับ
ครับ
ตั้งอยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกนะครับ
ครับผม
ทางร้านบอกว่าถ้ามาจากรายการกินเที่ยว Round the World นะครับเขาจะมอบส่วนลดให้เรา 10% เลยครับผ
โอ้โห
ม
และร้านนี้เนี่ยร้านนี้เป็นร้านที่นิกเนี่ยได้เคยไปทานแล้วและเคยไปใช้บริการแล้วอยากจะบอกว่าเขาเนี่ยจะมีปูมีซีฟู้ดทุกอย่างที่แบบเป็นๆเลี้ยงโชว์อยู่หน้าร้านเลย
เลิศ
เราสามารถไปเลือกและสามารถให้เขาเนี่ยทำอาหารให้เราทานได้มีหลากหลายเมนูมากๆเลยนะท่านผู้ชมเรียกว่าแบบเต็มไปหมดเลยเดี๋ยววันนี้นิกจะยกตัวอย่างให้ฟังนี่เลยอย่างแรกครับกุ้งแม่น้ำเผา3ตัว1กิโลกรัมปะ
โอ้ย
เป็นไงหรือว่าจะเป็นหอยเชลล์ย่างเนย1กิโลจัดกันแบบเน้นๆไม่คือบอกเลยนะว่าที่นี่เนี่ยทุกอย่างว่ายน้ำหมดไม่ได้เรียกว่าสดเรียกว่ายังว่ายน้ำอยู่
จัดกันแบบอ้วนไปเลยนะ ครับ ทุกอย่างยังมีชีวิตอยู่
ถูกต้องนะฮะแล้วก็ต่อมาเลยครับเป็นแกงส้มไข่ปลาเรียวเซียว
โอ้โหไข่ปลาเดียวเสียวเนี่ยนะไข่ชอบนะเวลาเคี้ยวกรุบกรับกรุบกรับ
ปูทะเลไข่ดองโอ้ยนี่มีขายที่ร้านเลยนะ
ไอ้ยา โอ้โห
ให้กินแบบสดๆเลยอ่ะ
โอ้โห
โอ้โหอย่างดีเลยนะและสุดท้ายครับปิดท้ายด้วยหอยนางรมสุราษฎร์6ตัว
หอยนางรมสุราษฎร์ตัวใหญ่ๆเลยนะครับ
ใหญ่มากแล้วที่นิกไปกินคือสดมากแล้วก็ส่งตรงจากชาวประมงทุกวันครับผม
ต้องบอกเลยที่แนะนำร้านนี้เพราะว่าไปลิ้มรสมาแล้วแล้วมันอร่อยจริงถ้ามาจากรายการกินเที่ยว Round the World นะเขาบอกว่าจัดส่วนลดให้แฟนรายการเรา 10% ไปเลย
โอ้ ยเอาไปเลยนะใครที่ดูอยู่ตอนนี้นะแนะนำให้โทรหาเขาเลยนะฮะแล้วก็จองได้เลยนะฮะ
ติดต่อเขาได้ตามช่องทางนี้เลย